เป็นห้าหมื่นนะครับ แสน แสนห้า cycle มันก็จะมีเกิดขึ้นนะครับ แล้วครั้งหลังสุดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ เมื่อประมาณ ยุคน้ำแข็งเกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเนี่ยประมาณ สองหมื่นสองพัน ปี หลังจากนั้นน้ำแข็งทั่วโลกละลายนะครับ พอน้ำแข็งละลายนี่ก็ระดับน้ำทะเลก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็นผลจากการจากการศึกษาจากหลายๆที่นะครับ ของของเราก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ซุนดาเวียดนามนะครับ ซึ่งสัญลักษณ์ตัวนี้ พอเรามา close up ในช่วงหลัง หนึ่งหมื่น ปีนะครับ จะเห็นได้ว่าไอ้ระดับน้ำทะเลมันมันจะมี fluctuation ก็ในบางบางพื้นที่ก็อย่างที่เรียนไปแล้วว่าถ้าพื้นที่ที่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรนะครับ มันก็จะมีระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นมากผิดปกติ ในทางกลับกันถ้าเป็นในเขตที่มันอยู่เขต temperate หรือว่าเหนือเส้นศูนย์สูตรขึ้นไปเยอะๆนะครับ ระดับ sea level ก็จะก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมาก ก็ไอตัวตัวระดับน้ำทะเลก็จะค่อยๆไต่ขึ้นมามาหาระดับศูนย์ ในส่วนของบ้านเรานี่ก็จะระดับน้ำทะเลจะขึ้นเหนือระดับศูนย์นะครับ ศูนย์นี่คือ mean sea level จะเห็นได้ว่ามันจะขึ้นไปที่ประมาณสอง อันนี้เป็นที่อื่นนะครับ ถ้าในกรณีของประเทศไทยมันก็จะมี isostatic เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยการเปลี่ยนแปลงของในของแผ่นดิน เราพบว่าของบ้านเราเนี่ยระดับน้ำทะเลที่สูงสุดที่เราพบก็ประมาณ สี่จุดห้า ถึง ห้า เมตร จากระดับน้ำทะเลปัจจุบันนะครับ อันนี้เป็นภาพเป็นเป็นกราฟเปรียบเทียบของระดับน้ำทะเลในที่ต่างๆที่ไล่จากทางใต้สุดของแถวๆมาเลเซียนะครับ ไล่ขึ้นมาหาพื้นที่แถวๆกรุงเทพนะครับ A นี่จะเป็น A จะเป็นกรุงเทพนะครับ แล้วก็ G นี่ก็จะเป็นมาเลเซีย ก็จะเห็นได้ว่า curve ส่วนใหญ่ก็จะสูงกว่าศูนย์นะครับ ก็ของของที่ของประเทศไทยนะก็อย่างที่บอกไปว่าระดับน้ำทะเลก็จะประมาณ สี่จุดห้า ถึง ห้า เมตรนะครับ อันนี้จะเกิดขึ้นเอ่อเริ่มเริ่มขึ้นมาตั้งแต่ประมาณประมาณ หนึ่งหมื่น ปี แล้วก็จะมาขึ้น เราเรียกว่าเป็นเป็น maximum height อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น เอ่อโทษครับ ห้าพัน ปีนะครับ หลังจาก ห้าพัน ปีก็ระดับน้ำทะเลก็จะค่อยๆลดมาจนถึงระดับที่เราพบเห็นในปัจจุบัน อันนี้เป็นการศึกษาของของ ไอ โอ ซี นะครับ ก็เขาก็พบว่าในช่วง ประมาณ สามหมื่น ปี แนวชายฝั่งของของ Southeast Asia นี่จะอยู่แถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมมีภาพ simulation ให้ดูนิดหนึ่งครับ เนี่ยครับ อันนี้เมื่อประมาณ สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งพัน ปีนะครับ Sunda Shelf ก็คือตัวไอ ตัวทะเลตรงเนี้ยครับโผล่ขึ้นมาเป็นเป็นแผ่นดิน อันนี้คือแนวชายฝั่ง ในสมัยนั้นนะครับ เมื่อ สองหมื่น ปี หลังจากนั้น ถัดลงมาเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พัน ปี น้ำทะเลก็เริ่มขยับเข้ามาละ น้ำทะเลมันเริ่มลุกเข้ามา คืออย่างที่เรียนไปแล้วว่าไอ้ ยุคน้ำแข็ง ครั้งสุดท้ายเนี่ยมันเกิดเมื่อ สองหมื่นสองพัน ปี หลังจากนั้นเนี่ยน้ำแข็งมันเริ่มละลาย พอน้ำแข็งละลายเนี่ยก็น้ำทะเลก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับ อันนี้ หมื่นสี่พัน หมื่นหนึ่งพัน เก้าพัน มันเข้ามาถึงนี่แล้วนะครับ หกพัน ตรงนี้นะครับ สี่พัน นี้มันเข้ามา ข้างในนี้แล้วครับ มาดูอีกที ดูอีกทีเร็วๆนะครับ ครับ อันนี้คือ สถานภาพของการเปลี่ยนแปลงชายฝั่งตั้งแต่ สองหมื่นสองพัน จนถึง สี่พัน ปี ซึ่งมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ชายฝั่งของ ที่ราบลุ่มภาคกลางตอนล่างนะครับ ก็อย่างอย่างที่โชว์ไปในภาพเมื่อกี้นะครับ ก็ พอลงไปในรายละเอียดแล้วนี่ก็คือแนวชายฝั่งที่เราพบเห็น แนวชายฝั่งนี้เราก็จะให้อายุที่ สี่พันห้าร้อย ปีนะครับ ทีนี้เราได้เราได้แนวชายฝั่งนี้จากอะไรครับ จากการ จากการสำรวจทำแผนที่นะครับ โดยใช้ เราเรียกว่า Lithogenetic Map Unit ก็คือจำแนกชนิดตะกอนออกมาว่าตะกอนนั้นเป็นตะกอนซึ่งสะสมตัวโดยกระบวนการทางทะเล หรือว่าตะกอนนั้นสะสมตัวโดยกระบวนการบนแผ่นดินนะครับ ซึ่ง เอ่อ เมื่อก่อน สามสิบ ปีนั้นพื้นที่ ตะกอนควอเตอร์รี่นี่เราก็จะระบายเป็นสีเหลืองสีเดียว แต่หลังจาก หลังจากที่เราทำงานมาประมาณ ยี่สิบ ปี นะครับ ก็เราก็จะเปลี่ยนสีตรงนี้ก็คือสีที่เป็นสีออกน้ำเงินตรงนี้นะครับ เป็นตะกอนซึ่งสะสมตัวโดยกระบวนการทางทะเลนะครับ ทีนี้ การ การสังเกตว่าระดับน้ำทะเลมันเปลี่ยนแปลง หลักฐานที่เรามันชี้บอกว่า น้ำทะเลมีการเปลี่ยนแปลงยังไงเนี่ย ถ้าเป็นบริเวณแถวๆใกล้ชายฝั่งที่มันเป็น ภูเขาหิน เราก็จะดูจากส่วนที่เราเรียกว่า sea notch ซึ่งตัวมันจะเป็น wave cut notch อย่างเงี้ยครับ ซึ่งเกิดจากการที่คลื่นเข้ามากระทำกับหน้าผาหินก็เกิดขึ้นมา อันนี้เป็นตัวอย่างของหินปูน ซึ่ง อยู่ไกลจากทะเลแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นก็เป็น sea notch ซึ่งเกิดขึ้น ซึ่งตัวนี้เนี่ย จะเป็น evidence ว่าน้ำทะเลมันเคยลุกเข้ามา ใน บ้านเราที่เราพบเนี่ยบริเวณเขาสามร้อยยอด ทางด้านในของเขาสามร้อยยอด ซึ่งเป็นหินปูนนะครับ พื้นที่ในแถวๆนั้นเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็น sea notch เกิดขึ้น ลึกเข้ามาในแผ่นดินประมาณ เป็นสิบกิโลครับ แถวเขาสามร้อยยอดก็พบเห็น แถวเขาหินปูหินปูนในบริเวณจังหวัดเพชรบุรีก็พบเห็น ส่วน ส่วนที่เราพบเห็นเพิ่มเติมก็คือถ้าแถวเขาหินปูนของ จังหวัดกระบี่จังหวัดพังงา ก็จะพบลักษณะอย่างเงี้ยครับเยอะแยะ ตัวนี้เป็นตัว indicator ของระดับของน้ำทะเล ทีนี้เรารู้ได้ไงว่ามันจะอายุเท่าไหร่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลา เวลาน้ำทะเลมันท่วมก็มาถึงระดับเนี่ยครับ มันจะมีแนว เทียงหรือว่าแนวหอยชั้นหอยมาเกาะอยู่ตรงตรงขอบเนี่ยครับ เราก็จะเก็บเปลือกหอยนี่ไปวัดหาอายุด้วยวิธีคาร์บอนสิบสี่ ซึ่งมันก็จะให้อายุ ต่างๆกันตามแต่ elevation ที่เราจะวัดได้ ในแต่ละจุดนะครับ ใน บริเวณที่พังงาก็จะได้อายุประมาณ สี่พันห้าร้อย ปีถึง ห้าพัน ปีที่ ระดับความสูง ห้า เมตร ก็จะระดับความสูงมันก็จะได้คล้ายๆกับที่เราเจอใน ภาคกลาง แต่ภาคกลางเนี่ย ที่ราบลุ่มภาคกลางนะมันไม่มี มันไม่มีเขา หินปูนให้เราสังเกตไอ้ซีนอก อย่างนี้ได้ เราใช้ใช้เราใช้ตัวอื่นครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาของไอ้ตะกอน ซึ่งเราพบในบริเวณที่ราบลุ่มภาคกลางนะครับ ก็ส่วนล่างสุดนี้ก็เป็นตะกอนซึ่งสะสมตัวในทางน้ำบนแผ่นดิน เสร็จแล้วก็ยังมีตะกอนทะเลซึ่งเป็นเป็นเนื้อ ค่อนข้างจะแมสซีฟก็คือเนื้อค่อนข้างจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นเป็นดินโคลนเนื้อนิ่มนะครับ เสร็จแล้วตัว ตัวบนสุดเนี่ยก็จะเป็น ดินโคลนซึ่งมีซากพืชปะปนค่อนข้างเยอะ เราก็จะเก็บตัวอย่างของซากพืชที่เราพบในชั้นดินนะครับไปวัดหาอายุว่ามันเกิดในช่วงไหน เอ่อทีนี้ชั้นซากพืชเนี่ยมันจะมีอยู่สองชนิดก็คือ ชั้นซากพืชซึ่ง อยู่ล่างสุดต่อจากไอ้ตะกอนที่เป็นตะกอนบนแผ่นดินตอนนี้เราจะเรียกว่า basal peat ตัว basal peat นี่จะเป็นตัวชี้บ่งถึง น้ำทะเลที่กำลังรุกเข้าไปในแผ่นดินนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งเราเรียกว่า intercalated peat ก็คือซากพืชซึ่งอยู่แทรกสลับอยู่ตอนบนของชั้นตะกอนทะเลตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวชี้บ่งว่าน้ำทะเลกำลังถอยออกไปจากแผ่นดิน เพราะฉะนั้น ในอันนี้จะเกิดในหลุมเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้อายุของน้ำทะเลที่ลุกเข้าไปในแผ่นดิน ว่ามันเริ่มลุกเข้าไป อายุสักเท่าไหร่แล้วมันถอยกลับเมื่ออายุสักเท่าไหร่ ตัวนี้แก่สุดที่เราพบก็ ในบริเวณ เอ่อเราเก็บตัวอย่างที่แถวๆใกล้ๆกรุงเทพที่ระดับความลึกประมาณ ประมาณยี่สิบประมาณยี่สิบเมตรเราวัดหาอายุได้ประมาณ เก้าพัน ปี แล้วตัวข้างบนเนี่ยอันนี้ เอ่อถ้าแถวกรุงเทพนี่มันจะมีอายุที่ประมาณ หนึ่งพัน ปี ก็ ข้อสรุปเบื้องต้นที่เราได้ก็คือน้ำทะเลเริ่มลุกเข้ามา ตามแนวชายฝั่งที่เราพบเห็นปัจจุบันเริ่มลุกเข้ามาที่ระดับความลึก ยี่สิบ เมตรนะครับต่ำกว่าระดับแผ่นดินปัจจุบันลงไปนะฮะ เมื่อ เก้าพัน ปีก่อน แล้วมันถอยกลับมาอยู่ณตำแหน่งปัจจุบันนะ ของกรุงเทพเนี่ยที่เมื่อประมาณพันปี ครับ อันนี้จะเป็น ลำดับตะกอนที่เกิดขึ้นอันนี้ภาพตัดขวางนะครับกรุงเทพก็จะสมมติว่าอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นอยุธยา ตะกอน basal peat ก็จะแสดงด้วยจุดสีดำนะครับ ที่มันจะเกิดแบบไม่ต่อเนื่องนะครับ เราจะพบเป็นจุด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 ไป แต่ละจุดก็อายุจะ ไล่ต่างกันก็คือ ใกล้ใกล้ๆกรุงเทพนี้ก็จะ เก้าพัน ก็ถัดไป เจ็ดพัน แปดพัน เจ็ดพัน หกพัน แล้วก็จะมา อยู่ที่นี่ก็ประมาณ ห้าพัน ทีนี้ไอ้ตะกอน ซากพืชที่เราเรียกว่า intercalated peat นี่ก็จะอยู่ ในทางตอนบนนี้ทั้งนั้น มันก็จะอายุมันก็จะไล่ไปตั้งแต่ สี่พัน สามพัน สองพัน แล้วมาหยุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ที่กรุงเทพนะครับ แล้วบนสุดเนี่ยมันก็จะมีตะกอนจากแม่น้ำเจ้าพระยาปัจจุบันที่ทับอยู่ จะเห็นได้ว่าภาพ ภาพตะกอนความลึกของตะกอนทะเลในบริเวณกรุงเทพเนี่ย ลึกสุดที่เราเจอเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ เมตร แล้วก็แถวแถวอยุธแถวแถวอยุธยานี่ตะกอนทะเลทั้งหมดนี่จะเป็นตะกอนที่ราบน้ำท่วมถึงก็คือตะกอน น้ำน้ำขึ้นน้ำลงอะครับ ที่มีซากพืชปะปน ก็จะมีความหนา สอง เมตร สาม เมตร เต็มที่ครับ ตัวนี้เนี่ย มันมีนัยยะสำคัญอันหนึ่งก็คือตะกอนที่เราเรียกดินเคลทะเลตัวนี้ครับ เป็นตะกอนที่มีการอุ้มน้ำ ค่อนข้างเยอะครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใน ในเนื้อตะกอนนี้จะเป็นน้ำ เพราะฉะนั้น ที่ไม่กี่วันที่เรา คงได้ยินข่าว ที่ตึก คอนโดมิเนียมที่ก่อสร้างที่หลัง หลัง เซียรังสิตนะครับ ก็เพราะว่าไอ้ตึกเนี่ยครับเขาสร้างอยู่บนบนดินดินเคลทะเลตัวนี้ครับ ก็นึกสภาพเอาครับว่า ดินตัวนี้มันอุ้มน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเนื้อดินมันมีเนื้อดินอยู่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำ พอมีโครงสร้างใหญ่ๆไปวางอยู่บนเนี้ยครับ ถ้าเราไม่วางเสาเข็มอยู่บน ชั้นดินเหนียวเนื้อแน่นตัวนี้ครับ มันจะเกิดมันก็จะเกิดการทรุดตัว อันนี้ก็จะเป็น ข้อคิดอันหนึ่งว่าถ้าเราจะซื้อบ้านนะครับ ฝากไว้นิดหนึ่งว่า ที่ ที่กรมทรัพย์เนี่ยผมใช้ เรามี เรามีข้อมูลหลุมเจาะค่อนข้างเยอะ แล้วก็เราสามารถเราจะรู้ว่าในแต่ละจุดของพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย มันดินเหนียวทะเลนี้มันหนาเท่าไหร่นะครับ ก็ ถ้าใครอยากทราบว่า บ้านที่ตัวเองจะไปซื้อเนี่ย จะจะต้องใช้เสาเข็มเท่าไหร่นี่มาสอบถามได้นะครับเรามีเรามีข้อมูลที่จะเอาให้ ก็คือถ้าถ้าไม่ ถ้าเสาเข็มไม่ลงมาถึงไอ้ตัวเนี้ยครับ ตึกอาคารทุกตึกก็จะทรุดนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับมันวางอยู่บนชั้นน้ำครับ น้ำหนักที่มันวางตัวอยู่ มัน ก็จะทรุด ได้ทันทีครับได้ในช่วงระยะเวลาไม่กี่ปี นอกเรื่องไปนิดหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นภาพรวม ที่ชี้ให้เห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำทะเลอันนี้